เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
กักกักไว้เลยกักไว้เลยกักไว้เลย
กักไว้ให้หมด
เก็บของเก็บของเก็บของเซ็ตของเซ็ตของ
ใครปั๊มอยู่ข้างหน้าวะ ใครปั๊มอยู่ข้างหน้า ใครปั๊มอยู่ข้างหน้าวะเมื่อกี้
พวกมันพี่พวกมันถ้าร้อยห้าสิบโลยังไงก็พวกมัน
ไหนวะไหนร้อยห้าสิบโลวะ
ตอนแรกผมมันมีมันมีห้าสิบห้าสิบกับแขกขาวอะขับตรงเนี้ย ด้านหน้า
ไหนวะอยู่ไหนวะ อ๋อหลังป้ายเหรอ
ด้านล่างใช่ถนนเนี่ย
ไปดูให้ เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
ใช่เหรอ
พี่พี่บินมีถุงป่ะพี่
มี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 
เร็วห่อรีบห่อเลย
ต้องเป็นเปย์อ่ะไม่มีอาวุธอ่ะไปห่อสองนู้นอ่ะ
ไม่ผม โอเค
ไป
ตัวนู้นตัวนู้นน่ะตัวนู้นน่ะ
มันกัดลิ้นตายเดี๋ยวนั่นอ่ะ
เออกลับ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 พอแล้วพอแล้วโง่ดี
เฮ้ยนี่สีขาวสีขาวไหมครับสีขาวเนี่ย
กลับก่อนกลับก่อน
เนี่ยมันลงใส่แล้ว
พวกมันเนี่ย
เออมันชนกันเองมันชนกันเอง
อะไรนะ
ช่วยตรงสนามบินหน่อย
เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนมาช่วยหน่อยใครมีรถมาช่วยหน่อยเพื่อนโดน
ไปไป
อะไรกันวะ
ตรงนู้นตรงนู้นน่ะ
เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
ตรงไหน
ขึ้นรถมาขึ้นรถขึ้นรถ
ครับตอนนี้
เยอะแล้วน่ะ
ก็พวกกัน
ชนข้างมัน
รอก่อนเต็ม
ระวังคนระวังคน
ครับคนครับ เย็นด้วยใจเย็น
ไปครับน้ำมัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
แต่ขาวแต่ขาวแต่ขาว โอ้ยรับว่ะ
ทัน เดี๋ยวกูลงไปเอาเอง
อุ้ยโอ้โห
จะลงลงจะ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 ลงลง
โทษทีครับลุง
เอ้ยไปช่วยตรงลานบินหน่อยเพื่อนโดนเยอะ ไปช่วยตรงลานบินหน่อยไปช่วยตรงลานบินหน่อยเพื่อนโดน
พี่ชายไปลานบินพี่ กระเด็น โดนนี่โดน
เลยซ่อมเลยโค้ง
ซ่อมซ่อม
ซ่อมไปเลยซ่อมไปเลย
ซ่อมด้วย
พี่มีถุงในตัวป่ะเนี่ยพี่
เก่งเท่าไหร่เกียร์
พี่ชนป่ะน่ะ
ด้านหลังหลุด ด้านหลังด้านหลังหลุดด้านหลัง
เราชนคน
หลังหลังเนี่ย
รอตำรวจด้วยนะครับ
ตามลงไปตามลงไปอ่ะ
ตามลุงไปตามลุงไป
ข้างหลังข้างหลัง
พร้อมลุง
ขาวแต่ขาวแต่ขาว
ได้เปล่าหน้าสองคนนั้นน่ะขึ้นได้ป่ะครับ
มานี่มานี่มานี่ขึ้นมาใครสักคนหนึ่งเร็ว
สี่ประตูขึ้นได้เปล่า
ใครไปโบ๊ทเหรอ
ได้พี่เพื่อนเอารถผมไป
เออเออ คอยขับให้กูนะ
ได้ผมมัดรุ่นผมมีห่อ
กลับมาแล้วนี่หว่า
มาไปดูไปแล้ว
ที่ภาพไม่ตรง
ต้องเอาตัวหลุดอ่ะ
เซนโตไม่ใช่ของเพื่อนเหรอพี่สีขาวอ่ะ
ไม่รู้ เอ้ยระวังมันมันพยายามแยกเราด้วยระวังด้วย
โหชิวแม่งนะพี่เนี่ยแม่งได้โดด
มันพยายามแยกเราใจเย็น มันพยายามแยกเราเว้ย
ไอพี่ใช่ตัวหลุดมั้ยเนี่ย
หลุดตัวนี้หลุดตัวนี้หลุด
เฮ้ยโอ้โห
ผมทำให้ผมทำให้ผมทำให้
พี่ล็อก
ไม่ล็อก
หมัดเปล่าโอ้ยเหี้ยกะโหลก
โคตรเกียร์
บอสมาแล้วจ้า
ไอ้มันไปไหนแล้ววะ
มาแล้ว
เนี่ยมีตัวนึง
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเลิกตีกูได้แล้วแป๊บนึงมันตายแล้วเพื่อน
ยังเพื่อน
มันตายแล้วไอ้เหี้ย
แล้วพี่
แล้ว
เอาป่ะพี่บิลลี่เอาป่ะ
มีป่ะมีอาวุธป่ะ
คอนห้าคอนห้า
เอาไปเข้าเลเบลอ่ะ
เดี๋ยวห่อให้เดี๋ยวห่อให้
มีมีมีห้าไม่มีบัตรประกันเอ้ยมีบัตรประกันป่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยข้างหลังลงข้างหลังลง
ขึ้นมาก่อนรถขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนว่ากัน
เช็คไม่ได้เลยนะ
เปมเปมเปมไปเล่นเปมไปเล่น
โบ๊ทอยู่บนรถอย่าไปไหน
โอ้ยเหี้ยตายว่าก็ครับเดี๋ยวชุบให้ด้วย sorry บีดา
โธ่ไม่เอากันเลยชนไม่
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้ชุบให้ชุบให้
พี่ขับอะไรวะขับอะไรวะพี่
ไม่รู้ดิไม่รู้ดิ
โอ้
อันนี้ reset ก่อนใช่ไหม
ดีกว่าผมขับเองดีกว่า
อันนี้ reset ก่อนหรือเปล่าหรือว่าเอาต่อ
ได้ได้ขึ้นเข้าขึ้นรถก่อนก็ได้ครับเอ้ยมึงลงไอ้เหี้ยขับเอง
ระวังโดนมันชนนะ
โอ้ยเขียวเอ้ย
ไปเดี๋ยวเครื่องในหน่อย
ไอเปเมาไอเปเมา เปเมาไอเปเมาล้มเอาให้ตายห่อด้วยนะ
ต้องเอา
ตีผู้หญิงก่อนตีผู้หญิงก่อนผู้หญิงมีของเอาว่าตีมันตีมันผู้หญิงอะตีเสื้อขาวผู้หญิง
เนี่ยมีตัวนึง
ทุกคนโฟกัส
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเฮ้ย
เฮ้ยตำรวจ
ล้มล้มล้มเอาเอามา
ตำรวจยิงตำรวจยิง
ไอ้โกไอ้โกมึงมานี่ดิจะวิ่งไปไหนอะ
เอาตำรวจเข้าไปเอาตำรวจเข้าไปเอาตำรวจเข้าไปเอาตำรวจ
ช่วยให้หมอหมอหมอ
วิ่งไปไหนมา
ตีหมอดิตีหมอดิ
ตีแล้วตีแล้ว
ขึ้นรถ
ไปไหนแล้วหมอ
ไปส่งพี่แถวนี้ก็ได้เราเอาไป
ตู้มึงตายปะเนี่ย
ตำรวจข้างๆกูไม่ตาย
เอาเลยเอาเลยเกียร์เอาเลย
แซม
เฮ้ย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 อันนี้ศพใครอ่ะอุ้มเข้าไปหน่อยดิ
แทงแทง
เฮ้ย
ตำรวจหน่อยแฟชั่นอะไร
อะไร
เพื่อนเรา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 
แต่แล้วป่ะ
ไอ้เหี้ยใครเพื่อนเราไม่ใช่เพื่อนเราเราไม่หมดแล้ว
ตีตีให้หมดเลยตำรวจหมอตีหมดเลย
พรบุญเพื่อน
ปั๊มเพื่อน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 
เฮ้ย
ล้ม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 บินได้ได้บินได้ได้น้อง
เอาเอาเอามึงเอาจัดแล้วก่อนเอาจัดแล้วก่อนดิ
ตำรวจ
ใช่ใช่คันมีห่อห่อเลยคันมีห่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วไม่หนีแล้วไอ้เอาเฉิดน้อง
ตีแล้วไปตีแล้วไปตี
หลังหลัง
ที่เหลือช่วยที่เหลือช่วยช่วยเพื่อนก่อน
จัดแล้วก่อน
หลังหลังหลังมันปั๊มฮัลโหลฮัลโหลมันปั๊มมันปั๊มมันปั๊มมังกรมังกรปั๊ม
เข้าไปข้างในก่อนเฮ้ย
ไปไหน
โอ้ย
มาดำเอาจัดแล้วไปหน่อยดิ
ชุบให้ชุบให้ชุบให้
ช่วยเพื่อนหน่อยดิช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย ชี้นะดอกนี้ชี้นะชี้นะ
งงไอ้เหี้ยนี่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 งงไป
แล้วถุงมาหน่อยใครที่ถุงอ่ะไล่ไล่ห่อพวกมันหน่อย
เพื่อนเรานะเราเพื่อนเราเพื่อน
อันนี้ตำรวจนะ อันนี้ตำรวจนะใส่ก่อนนี่ตำรวจนะ
เกิดพี่เกิด
สวยน้อง
ตำรวจนี่หาเลยนะพีเตอร์
ใครมีถุงอ่ะรอห่อ
เอาห่อไปห่อไปหมดห่อไปให้หมดห่อไปหมด
หมดแล้วว่ะ
ถอดก่อนเดี๋ยวกูแยกไม่ออก
นี่ไง
ถอดก่อนถอดก่อน
ปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยยิงให้ยิงให้ยิงกดให้กดให้กดให้
สวยพี่บิลลี่
เอาไปเอาไปเอาไปไปเอาไปไปเอาไป
ไปเลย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 
ไม่มีเปไม่มีเป
ไม่มีเปเหมือนกัน
ผมเองพี่ผม
ไอ้เบียร์พูดว่าผู้หญิงอ่ะ
ไม่มีของกฎหมายเลยเลย
หมอล้มหมอล้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทุบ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 
นี่ไงเคกบาลนี่ไง
กูรอซ้อน
แก๊งหมดแก๊งหมดแก๊ง
กูรอซ้อน
ปอง ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
ไอ้ศพนี้เกินเวลาว่ะศพนี้เกินเวลาเพื่อนศพนี้เกินเวลาศพนี้เกินเวลา
โจมันโจมัน
ถอยไปถอยไปถอยไปเดี๋ยวเอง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 ไม่เท่าไหร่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 ไม่ใช่
อุ้มไปหน่อยอุ้มไปหน่อยอุ้มคนนี้เข้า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 ไป
ลุงเอาบุ๊ทสวยครับ
เฮ้ยกูจะไอ้กูขอได้ป่ะขอได้ป่ะขอได้ป่ะกูมีความแค้นกับหมอบิลลี่บิลลี่ขอได้ป่ะ
ไม่ทันว่ะลุงเบรกไม่ทันครับ
มีเปมีเปมีเปเอาเปล่าเอาเปล่า
เอาเลยหมอเอาเลยเอาดิเอาดิ
เอาหมดตัวเลยเหรอ
ห่อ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 เลยห่อเลย
ให้ปล้นไหมครับลุง
มันเออปล้นแต่ของถูกกฎหมายพอห่อแม่งหมดเลยหมอไอ้เหี้ย
ของถูกกฎหมายเหรอ
เออกูมีเรื่องกับผบพอดีเลย
อุ้มเลยอุ้มเลยบิลลี่อุ้มมาเลย
ขอโทษนะหมอคำสั่งลุง
ใครวะเนี่ย
เมื่อกี้ ผมปิดกระเป๋าไม่ได้
เออใช่ขึ้นมา
จังจะปัญญาอ่อนเอามันมาต่อยไอเอ๋อ
นี่มึงดูกูให้มึงดูเพื่อนมึงโดนตีนี่ไอ้โง่ นี่เออ
นิดหน่อยนิดหน่อยมั้งไม่รู้อะ
กักกักไว้เลยกักไว้เลยกักไว้เลย
กักไว้ให้หมด
วันนี้เลยเก็บของเก็บของเก็บของเซ็ตของเซ็ตของ
นับศพนับศพ
นับศพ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 
รับศพก่อนเลยครับรับศพก่อนเลยที่ไม่ได้ตำรวจกับหมอแยกหน่อย ที่ไม่ได้ไม่ได้ตำรวจกับหมอแยก
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
ออกเลยออกถ่ายรูปไว้ออกออกออกเด้งหลุดกันแล้วหลุดกันแล้วหลุดกันแล้วเลยออกเลย